เรียกว่าช่วงนี้ไม่มีเกมไหนฮอตฮิตเท่ากับ For Honor แน่นอนครับ และในช่วงที่ผ่านมา Ubisoft เขาได้เปิดตัวเหล่าเกมเมอร์ที่สนใจเข้าไปทดลองเล่นเกมนี้ ก็ได้เสียงตอบรับที่ดี
There were no signs.
จุดเด่นของเกมนี้คงหนีไม่พ้น
It came without warning.
ในรูปแบบ การเล่นที่โดนใจภายในเกมนี้ เราสามารถเลือกนักรบได้ สาม เผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นอัศวิน ซามูไร และไวกิ้ง จากนั้นก็เลือกรูปแบบในการต่อสู้ เกมนี้คุณจำเป็นต้องใช้จังหวะศึกษาถ่วงท่าในการตั้งรับหรือฟาดฟันให้ดี
Swift,
อย่ากดมั่วๆ ไม่งั้นจะเกิด
strong,
ใหม่แน่นอน
truest masters of the katana.
ตัวเกมในเวอร์ชั่นเต็มจะมาพร้อมโหมดเนื้อเรื่องด้วย สำหรับใครอยากลอง For Honor
They move like shadows,
ทางผู้พัฒนาจะเปิด Open Beta อีกรอบ
with lore taken from the ninja clans.
ใน วันที่ เก้าถึงสิบสองกุมภาพันธ์นี้
Their armor, a perfect balance of flexibility and strength.
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่พลาดไม่ได้สำหรับ คอเกมเมอร์ เตรียมเงินไว้รอเลยนะครับ สิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันแห่งความรักเจอกัน
Orochi, they are the finest warriors the world has ever known.
โดยที่จะกำหนดขายวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท